อ่า
เขตพระนครสวัสดีครับ
ตอนนี้ตอนนี้พอ พอ แต่เราก็ไม่ไม่มีจุดยืนเรื่องของที่จะสนับสนุนให้มีการใช้ในเชิงสันทนาการ นะครับอันนี้กระทรวงสาธารณสุขไม่มีนโยบายไม่ไม่มีแนวทางเรื่องนี้นะครับ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาตรการต่างๆนะครับมาควบคุมเพื่อไม่ให้กัญชามันเสรี นะครับ นะครับก็มีตั้งแต่เรื่องของ
มันยิ่งกว่าเสรีอีก
กำหนดให้
ท่านดูสิครับเด็กอะ เด็กอายุขนาดนี้มาขายกัญชาเนี่ยอยู่ข้างวัดชนะสงครามนี่เองเนี่ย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 กัญชาแล้วที่หนักกว่านั้นเนี่ย พระเขาร้องเรียนกุฏิพระกำแพงวัด ร้านกัญชาไม่ได้จดใบอนุญาตภาพถ่ายณวัดชนะสงครามนี่มันขายติดกุฏิพระเลยครับท่าน และอย่างนี้กำลังเราเนี่ยจะเพียงพอเหรอครับในการที่จะไปดูแล ไอ้เรื่องกัญชาเนี่ย ผมขอฝากท่านไว้หน่อยในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีอำนาจผมเนี่ยไม่ได้มาขัดจังหวะอะไรท่านนะผมขอกราบขออภัยนะครับแต่ผมเอาให้ท่านดู นะแล้วท่านจะได้เห็นว่าเราเนี่ยกำลังเนี่ยปราบอาชญากรรมตำรวจก็เสียกำลัง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่จะต้องดูแลสุขภาพของประชาชนก็ต้องเสียกำลังมาดูแล้วเราจะดูกันได้เหรอครับเนี่ยใช่เด็กไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยท่านดูแล้วท่านจะหาว่าผมเนี่ยแต่งเรื่องไม่ได้แต่งฮะอันนี้เนี่ยผมไป survey มาก่อนแล้วข้างกุฏิวัดชนะสงครามซอยรามบุตรีข้างๆนี่แหละครับ แต่ถามว่าเราไปท่องเที่ยวแล้วไหนบอกว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์เอาแล้วทำไมมาโปรโมทการท่องเที่ยวผมก็เลยงงว่าตกลงว่ามันกัญชาอะไรกันแน่ ผมต้องขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับผมให้ท่านพูดต่อไปผมไม่ไปขัดจังหวะท่านนะผมเรียนฝากท่านไว้นะครับวันนี้ท่านเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวแล้วนะการเมืองการเมืองผมรู้ว่าใจท่านคิดยังไงผมรู้ว่าพี่น้องข้าราชการสาธารณสุขต่างๆเนี่ยรู้ว่ารู้สึกยังไงเพราะวันนี้มันเป็นเรื่องที่พลาดครับ มันเป็นเรื่องที่พลาดถ้ากัญชาทางการแพทย์เราก็ต้องทำเหมือนฝิ่นมอร์ฟีนสกัดออกมาอยู่ในการดูแลของแพทย์เท่านั้นแต่วันนี้ไม่ใช่หรอกครับสาวซุ้มกาแฟก็ขายเด็กก็ขายขายกันหมดนะแม้กระทั่งพระไม่ได้หลับได้นอนนะเพราะอะไรอ่ะเพราะเหม็นกลิ่นกัญชาแล้วเราจะเอากำลังที่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างท่านสนองเนี่ย ท่านจะเอากำลังตำรวจไปดูไม่ต้องไปดูเรื่องอาชญากรรมกันพอดี ผมเนี่ยเข้าใจผมถึงบอกว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์เนี่ยผมไม่ต่อต้านเลย เป็นกัญชาทางการแพทย์เนี่ยดีแล้วแต่การไปเปิดเนี่ย ห้าพัน กว่าล้านในกรุงเทพ ห้าพัน กว่าล้านนะและในชุมชนสังคมครอบครัวต่างๆเนี่ยที่เขาเห็นแบบนี้ซื้อกันได้เด็กซื้อได้ไม่มีกำหนดจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้จะซื้อเยอะเท่าไหร่ก็ได้มวลพันลำขายอันนี้มันการแพทย์ที่ไหนผมไม่เข้าใจผมขอความกรุณาฝากท่านไว้หน่อยครับฝากไว้ท่านผมมาด้วยความจริงใจผมมาในฐานะประชาชนไม่มีอะไรแอบแฝงนะครับวันนี้เริ่มพูดแล้วว่าไม่ใช่กัญชาเสรีสนับสนุนผมเป็นกัญชาทางการแพทย์ถ้าอย่างนั้นนะไอ้ร้านต่างๆเนี่ยที่ขายให้ฝรั่งฝรั่งเดี๋ยวนี้มันมากรุงเทพมันมาประเทศไทยเพื่อเสพโดยเฉพาะ เพื่อเสพโดยเฉพาะนะแล้วเสพมันไง มันเพี้ยนมันคลั่งหูแว่ว หวาดระแวง ผมขอพูดเท่านี้นะครับผมขออนุญาตนะฮะ
อืม
ท่านคงไม่ตำหนิอะไรผมนะ ผมมามาเอาภาคสดแล้วกันนะครับมาภาคสดให้ท่านฟังนะครับขอบคุณมากครับ
ครับถาม
ครับด้าน ถ่ายไปแล้วนะ
ถามถามผู้กำกับนิดนึงได้ไหมครับอ่าวันนี้ที่บอกว่าจะมีการมารวมตัวกันเนี่ยยกเลิกไปหรือยังครับหรือว่ายังจะมีมาอยู่
คือตอนนี้ตอนนี้ผู้ประสานงานของการจัดงานได้ได้แจ้งว่ายกเลิกกิจกรรม รู้สึกว่าจะ ไปหลังเลือกตั้ง น่าจะเป็นการหลังเลือกตั้งน่าจะประมาณวันที่เก้าครบรอบหนึ่งปีกัญชา
อืม ครับ
ที่เปิดกัญชา
อืมสาสาเหตุที่ยกเลิกไปเนี่ยคือยังไงครับผม
อันนี้ไม่แน่ใจต้องต้องถามผู้ผู้จัดนะฮะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราเราก็ส่งความห่วงใยไปให้เขาว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะผิดผิดกฎหมาย
อืม
นั้นเราเราอยากให้อะไรที่เราบริการได้เช่นการเดินขบวนพาเหรดอะไรเนี่ยที่มัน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 สีสันอะไรเราเราเราอำนวยความสะดวกได้แต่ถ้าเกิดว่าการจะเอามาปุ้นมาอะไรกันเนี่ยมันมันดูมันส่อไปทางผิดกฎหมาย
ครับ อืม
ผู้กำกับครับมันมันอย่างนี้มันถือว่าเทาๆไหม
อืม
อ่ะต้องต้องถามเรียนถามท่านท่านก็ลำบากใจ
ก็ก็อย่างที่บอกเราเราเราตำรวจเนี่ยเราเราบังคับใช้กฎหมายกฎหมายมีเท่าไหนเราจะบังคับใช้แค่นั้น
อืม
อ่าประกอบกับอ่าอะไรที่ที่เรามีความห่วงใยในกิจกรรมวันนี้วันวันกัญชาโลกมีห่วงใยเราก็ส่งไปว่าเอ้ย
ครับ
สิ่งใดที่มันมันไม่เหมาะไม่สมเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ครับ
สมมุตินะ
เกราะอืม
ว่าถ้าเกิดผม ปุ้นกัญชาเนี่ย ท่านจะทำอะไรผม
ก็จริงๆมันมีกฎหมายอยู่แล้วก็คือเรื่องเรื่องเหตุรำคาญเหตุรำคาญ
ครับเหตุ
อันนั้นนะ
นี่ตามพรบสาธารณสุขเนี่ย
รำคาญครับ
ปรับเท่าไหร่
มันมันมีความชัดเจนอยู่แล้วพรบสาธารณสุขเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากพนักงานฝ่าย
ครับ
พนักงานท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นครับ
ก็ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ดนี่ก็คือออกแต่บังเอิญเนี่ยกฎหมายมัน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 ไม่เอื้อต่อการปฏิบัติเพราะมันจะต้องมีการออกเป็นหนังสือในการเตือน
อ่า
พอเขามีการปรับปรุงเสร็จปั๊บมันก็คือเตือนจบ
อ่า อ่าก็แสดงว่าจะต้องเตือนเขาก่อน
อ่า เตือนก่อนครับ
ใช่
นะครับเตือนเขาก่อน เป็นหนังสือด้วย
ใช่
ครับ
อ่า
ก็จะเป็นหน้าที่ของ
ท้องถิ่น
คืออย่างนี้ฮะคือคือทุกคนเนี่ยอาจอาจจะมองว่าทุกคนเนี่ยเมื่อวานนี้พอมีการโพสต์เสร็จปั๊บทุกคนจะหลั่งไหลมาหาตำรวจหมดจริงๆเนี่ยตามตามพรบการแพทย์แผนไทยเนี่ยตำรวจเนี่ยเราไม่ได้ถูกประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถูกประกาศให้เป็นเจ้าพนักงานที่นะเพราะนั้นเราจึงเห็นภาพของการร่วมการปฏิบัติกับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งผมร่วมกับปฏิบัติกระทรวงสาธารณสุขมาอย่างตลอดและก็ซึ่งเป็นเป็นกลุ่มแรกๆเป็นโซนแรกๆที่มีการจับกุมเมื่อประมาณสักเดือนพฤศจิกาเนาะ
ครับ
ประมาณพฤศจิกาก็ร่วมปฏิบัติ
ผมผมเรียนถามนิดนึงได้ไหมครับ ตั้งแต่เปิดมาในกัญชาเสรีเนี่ยท่านได้ออกใบเตือนไปให้กี่รายครับ
อ่าอันนี้ต้องต้องต้องของ
อ่ะ ท่านผอป๋อง
ก็มี ในส่วนของการจับดำเนินคดีนะครับ ทั้งปริมณฑลและกรุงเทพและต่างจังหวัดก็ได้เซประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ราย แล้วประมาณอีกกว่า สิบ กว่ารายก็จะเป็นเตือนการพักใช้ใบอนุญาตครับ
ทั้งทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้ารายเองท่านไม่ได้ผมไม่ได้ว่าท่านนะ
หมายถึงหมายถึงดำเนินคดีครับดำเนินคดี
อ่าแต่พูดถึงเนี่ย
ครับ
มันน้อย เมื่อเปรียบเทียบเพราะกำลังเจ้าหน้าที่ท่านน่ะไม่เพียงพอเราเข้าใจ
ครับ
เราไม่ได้ไปต่อว่าท่านนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันไม่มีทางที่กำลังเราเนี่ยจะไปจับได้ทั่วประเทศหรอก
ครับจริงๆมันก็ต้องรอกฎหมายเฉพาะครับ
นั่นน่ะสิฮะ
เพราะจริงๆผมยังเสียดายเลยในกฎหมายที่อยู่ในสภาแล้วมันก็พับไปตอนยุบสภา
ที่ไม่ไม่ผ่าน ที่ไม่ผ่านกฎหมายลูกใช่ไหมครับ
นะครับ ไม่กฎหมายแม่เลยครับ
กับกฎหมายแม่พรบกัญชงกัญชาใช่ไหมครับ
ตัวพระราชบัญญัติ ครับ มันมันมันพับไปเพราะมันยุบสภา
มันไม่ได้ยุบสภาก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ผ่านคือพรรคอื่นๆเขาไม่เห็นด้วย
ก่อนก็เลยจบ เอ่ออันอันนั้นก็คือจริงๆก็มันก็เป็นหน้าที่ของสสครับที่เขาจะต้องดำเนินการครับ
ครับใช่ครับ แต่ท่านคิดว่าควรไหมที่พรรคที่เป็นต้นสังกัดที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่ควรที่จะปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดออกมาเสียใช้เสียก่อนทำให้เกิดช่องว่างสูญญากาศแบบนี้ครับ
จริงๆผมก็ต้องเรียนว่าไม่ไม่ไม่ได้มีช่องว่างนะครับเพราะว่าเราก็ออกเอากฎหมายหลายๆฉบับเข้ามาทำเรื่องการสูบเราก็ใช้พรบการสาธารณสุขนะครับเพียงแต่ว่า ถ้ากฎหมายเฉพาะมาเนี่ยมันจะบังคับใช้ได้ดีกว่า นะครับจะทำได้ง่ายกว่าตอนนี้ก็คือบังคับใช้หลายหน่วยเข้ามาต้องประสานกันเพราะตอนนี้มันต้องแก้ขัดไปก่อนครับ
นั่นแหละครับนี่คือช่องว่าง นั่นแหละครับที่ท่านจับได้แค่ยี่สิบกว่ารายและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีกำลังไม่ใช่เจ้าหน้าที่โดยตรงและมีการเปิดร้านขายกัญชา ห้าพัน กว่าร้านเฉพาะในกรุงเทพ
ท่านครับแล้วอย่างอย่างกรมการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยครับมีมาตรการยังไงบ้างครับในวันนี้ที่มาลงพื้นที่แล้วก็หลังจากนี้ด้วย
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับคือ อ่าเผื่อพรบใหม่จะเกิดเนี่ยครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเราก็ต้องเริ่มเริ่มบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับคือเรามีมาตรการในการควบคุมร้านนะครับที่จำหน่ายนะครับว่าโอเคคุณต้องเอ่อกำหนดแหล่งที่มาที่ไปของกัญชาชัดเจนว่ามาจากไหน นะครับพื้นที่เท่าไหร่นะครับแล้วรายงานการขายเนี่ยนะครับต้องชัดเจนว่าขายให้ใคร นะครับตรวจบัตรประชาชนทุกคนที่เข้ามานะครับแล้วก็ส่งรายงานให้เรานะครับแล้วเราตอนนี้ระบบออนไลน์เราใกล้เสร็จแล้วแล้วตอนนี้เราเร่งสื่อสารไปทุกร้านที่ขออนุญาตทั้งประเทศนะครับทั้งประเทศคือ ให้ดำเนินการทำตามข้อกำหนดแล้วเราก็ออกตรวจบ่อยๆครับตอนนี้เร่งเร่งตรวจไปเรื่อยๆครับ
ท่านท่านผมถามประโยคเดียวผมไม่ไม่ขัดท่านนะ
ครับ
ขอโทษนะ กำลังท่านในแผนกท่านมีกี่คน
ทุกจังหวัด
อ่าท่านตอบมาเลย
ครับผมผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเรามีพนักงานเจ้าหน้าที่อยู่ทั่วประเทศนะครับ
เรียนตอบเลยครับ อ่า กี่กี่กี่ท่านนะกี่ท่านกี่ท่าน
คือ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในสามสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกแห่ง
ครับ
นะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศครับ
แสดงว่าเขาจะต้องมาเสียเวลาในการตรวจกัญชาแทนที่เขาจะไปรักษาสุขภาพของประชาชนถูกไหมครับ
เอ่อ เอ่อมันเป็นหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มีแค่กฎหมายเดียวครับมีหลายฉบับ
นั่นน่ะสิครับ
อย่างเช่นพรบการสาธารณสุขพรบยาพรบอาหาร
ทำไมไม่ให้หมอเป็นคนเซ็นล่ะครับ
นะครับ ก็อันนี้คือจะเป็นสายของสายสาธารณสุขอำเภอที่เขาทำทำตรงนี้กระจายกันอยู่
เขาน่าสามารถจะสกัดได้นะเป็นน้ำมันแล้วก็เอาไปใช้กันเป็นการแพทย์จริงๆ
ตัวสกัดนี่ก็ก็เป็นกฎหมายของพรบยาเสพติดอีกอันหนึ่งซึ่งการขออนุญาตสกัดต้องขอกับอย.
ถ้าเราไปขายเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันจะควบคุมลำบาก
นะครับ ขายไม่ได้ครับ ครับ
หมายถึงทุกวันนี้นะครับที่เปิดขายกันทั่วไปจะควบคุมลำบากเจ้าหน้าที่ก็จะเสียเวลาในการมาตรวจ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ท่านพูดเนี่ยจะตรวจจะขายเท่าไหร่ขายไปทำอะไร ผมต้องเสียใจจริงๆผมเข้าใจเจตนาของท่านนะแต่ถ้าท่านต้องเข้าใจว่าสังคมครอบครัวชุมชนต่างๆเนี่ยใช้กัญชาในทางที่ผิดไม่ได้ใช้กัญชาในทางการแพทย์เลย ใช้พีใช้ความบันเทิง และความผิดพลาดนี้ใครจะรับผิดชอบดีครับทำไมถึงโยนให้กับประชาชนทำไมประชาชนกลายเป็นผู้ที่ต้องมานั่ง ห่วงใยลูกหลานของตัวเองเพราะช่องว่างที่เกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้
ครับก็คง มันเป็นอาจจะมุมมองทางวิชาการไม่เหมือนกันนะครับในสายนักวิชาการที่เขาทำเรื่องสมุนไพร
มีทางการแพทย์องค์กรการแพทย์สภาแพทย์สมาคมจิตแพทย์
ครับ ครับ คือผมผมต้องเรียนว่าแพทย์เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่แผนเดียว
ครับ เข้าใจครับ
นะครับมีทั้งแพทย์แผนไทย
ครับ
นะครับที่เขาใช้กัญชาอยู่
กัญชาใช้มานานแล้วนะครับ
นะครับถูกครับถูกครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ปฏิเสธเลยว่ากัญชาไม่ดี
อ่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ไม่เคยปฏิเสธนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ข้อมูลทางวิชาการตอนนี้กัญชามันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่ฉันใช้ในทางที่ผิดไหม
ครับเออตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้มีการศึกษาวิจัยให้มากขึ้น
ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะเก็บไว้ก่อนไม่ควรจะออกมาใช้อย่างที่ที่เรามาเดินที่ทุกคนนี้เขาใช้ทางการแพทย์หรือเปล่าครับ ต้องต้องถามท่านนะท่านต้องตอบตรงๆเลยว่าข้าวสารนี่ใช้ทางการแพทย์ไหม ท่านต้องตอบผมสิครับถ้าท่านตอบประชาชนไม่ได้เนี่ยประชาชนรับกรรมนะ เพราะมันไม่ได้ใช้ทางการแพทย์นะครับ
คือ
ครับอ่าวันนี้ที่เราเดินเดินทางมาตรวจที่ข้าวสารนี่คือเราตรวจเรื่องอะไรบ้างแล้วก็แสดงความเป็นห่วงในเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อเราจะมาเดินตั้งแต่เริ่มมาคุยกับทางผู้ประกอบการ นะครับเรื่องของแนะนำ ว่าให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดในกฎหมายยังไง นะครับแล้วก็เริ่มบางก็ดูว่า ตั้งแต่เราออกประกาศเรื่องของการรายงานเนี่ยเขาทำยังไง นะครับแล้วผู้ประกอบการที่ยังทำผิดอย่างเช่นขายให้เด็กเนี่ยนะครับ ก็คือก็คือต้องเพิกถอนใบอนุญาต
ในรูปภาพนั้นท่านจะท่านจะไปตรวจไหมครับข้างวัด
นะครับ ครับ ก็ไปตรวจตรวจตามที่มีข้อมูลมาครับก็ก็ไล่ดูแล้วร้านไหนไม่มีใบอนุญาตวันนี้ก็จับครับ
ท่านทราบไหมครับว่าทางเข้าถนนข้าวสารมีขออนุญาตอยู่กี่แห่งครับ
กันนะ
เอ่อในทะเบียนที่ไปยื่นเอกสารยื่นคำขอไว้ก็ เก้าสิบ กว่าแห่งครับ แต่ว่าที่อนุญาตไปแล้วก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราก็หมายความว่ามีเก้าสิบกว่าแห่งและ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับอนุญาตแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ
อันนั้นก็ on process ในการตรวจสอบเอกสารสถานที่ต่างๆ ให้ชัดเจนครบถ้วนถูกต้องตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ครับ
ทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านเปิดเนี่ยท่านคิดว่าขายทางการแพทย์หรือว่าพีเพื่อสันทนาการครับเวลาท่านไปตรวจนะ
คือการมุมมองของคนไม่เหมือนกันผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ
อืม
คือ เรื่องของกัญชาเนี่ยนะครับ เอ่อถ้ามองในบางคนเนี่ยอาจจะมองการแพทย์ต้องแพทย์สั่งซึ่งไม่ใช่ การแพทย์สำหรับการพึ่งตนเองเนี่ยนะครับอย่างเช่นกรณีนอนไม่หลับ นะครับหรืออ่ามีอาการปวดเรื้อรังนะครับหรือเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนส่วนนี้ตอนที่ให้หมอสั่งจ่ายอย่างเดียวเนี่ยผมต้องเรียนว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงกัญชาได้เลย
แล้ว
นะครับแล้วคนส่วนนี้ก็ถ้าไปไล่ดูเนี่ย
ท่านพา พานำเดิน เดิน
ผมผมต้องบอกว่าเอ่อเขาไปใช้เพื่อการดูแลตนเองของเขาครับ
แล้วแล้วแล้วการกำหนดจะกำหนดยังไงดีครับจะใช้เยอะแค่ไหนจะกี่มวนจะพีเวลาไหน
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ
คือไอ้นี่มันใครจะกำหนดฮะเจ้าตัวเป็นคนกำหนดเองใช่ไหมครับ
อ๋อมันมันมีข้อมูลเชิงวิชาการอยู่ครับและหลายคนก็ทราบตรงนี้ครับ
ผมว่าไม่ทราบนะคนที่ไปซื้อเนี่ยเขาไม่ทราบจริงๆนะครับเขาไม่ทราบว่าต้องใช้ไหมด้วยซ้ำ
จริงๆผมผมผมต้องเรียนท่านครับว่า
ครับ
เจตนารมณ์ของกระทรวงสาธารณสุขไม่มีเรื่องสันทนาการครับ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสันทนาการหรือปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นท่านต้อง
ดังนั้น
เดี๋ยว
ท่านท่านช่วยรณรงค์ให้
ท่านต้องลดลง
เดี๋ยว
ให้มีพรบฉบับนี้ด้วย
เดี๋ยวขออีกสักคำถามหนึ่งเราจะได้ไปปฏิบัติงาน
นะครับ ครับอ่า
ครับ
ผมขอ
เดี๋ยวเราจะ
ครับ
อนุญาตนะฮะเดี๋ยวได้ไป
ไปทำงานครับ
ครับ
ทำงานต่อ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเรื่องประเด็นหน่อย
เดี๋ยว
ครับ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 
เดี๋ยวร้านที่ท่านบอกผมอ่ะเดี๋ยวผมไปตรวจนะครับ
ไม่ไม่ คือไม่เป็นไรมันเพียงแค่ล้านหนึ่งในร้อยเอง
ครับ เอ่อ
ท่านทำไปเถอะครับผมผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับครับ ครับ
นะครับผมพอละท่านนะ
ครับโอเค
อ่า
ผมไม่ไปซักถามอะไรท่านเดี๋ยวจะท่านจะหาว่าผมเป็นตัวยู
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับท่าน
แซ ขอบคุณครับให้ท่านไปทำหน้าที่ดี
ครับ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 
ครับ
กว่า
โอเคครับครับครับ
โอเคครับ
อืม